せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ใครว่าฮองเฮาอย่างข้าไม่งดงาม บทที่ 55 หวีฉางหยาพูดด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง
ท่านจะพานางไปไม่ได้ เจ้าพูดอะไรของเจ้า
ดวงตาดุดันของต้วนอิ่นจ้างหรี่ลงเล็กน้อย แต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยมีขุนนางคนใดกล้าเป็นปฏิปักษ์กับเขาอย่างเปิดเผยเช่นนี้มาก่อน
ข้าบอกว่าท่านจะพานางไปไม่ได้ นางมิได้รักท่านแล้ว ส่วนข้าก็ไม่มีทางยอมให้ท่านพานางไปจากข้างกายข้าอีก
สีหน้าของหวีฉางหยาซีดขาวเล็กน้อย แต่น้ำเสียงของเขากลับหนักแน่น ไม่มีทีท่าว่าจะยอมถอยให้กับอีกฝ่าย ต้วนอินจังพูดเสียงเฉียบขาด
เจ้ารู้ถึงฐานะของตนหรือไม่ ท่านเล่า ท่านรู้ถึงฐานะของตนหรือไม่ ข้าต้องการจะพานางไป เจ้าจะทำอะไรข้าได้ หากเจ้ายังคิดขัดขวาง ก็คงมีแต่ต้องตายเท่านั้น ข้าไม่มีอำนาจ จะมีก็เพียงแต่ชีวิตเท่านั้นที่จะแลก หากท่านคิดลองดูก็ย่อมได้ หรือเจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าเอาชีวิตเจ้า เกิดมีอันใดน่ายินดี ตายไปมีอันใดน่าประวัน
จินเฟิงเกือบปรบมือแล้ว ชาวบ้านไม่กลัวตาย ไฉนยังใช้ความตายข่มขู่ นางพิจารณาดูสีหน้าของต้วนอิ่นจ้างหวาดๆรู้สึกว่าเขาคงกำลังโมโหแทบคลั่งอยู่เป็นแน่ สงสัยแม้แต่นกเขาก็คงเสื่อมสิ้น เฮ้อ ทำไมต้องไล่ตามมาด้วยนะ ต้วนอิ่นจ้างพยายามควบคุมอารมณ์ครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดก็ยิ้มเย็นชาแล้วพูด
เจ้าควรรู้ไว้ ในท้องนางมีเลือดเนื้อเชื้อไขของข้าอยู่ อะไรนะ อะไรนะ
ชาวบ้านที่กำลังมุงดูละครโรงใหญ่ต่างร้องเสียงดัง แต่ที่ตะโกนดังที่สุดกลับเป็นจินเฟิง ทำไมนางจะไม่รู้ สวรรค์ การเข้าห้องหอของเขากับนางยังไม่เคยบรรลุเป้าหมายสักครั้ง แต่ต้วนอิ่นจั้งกลับทำหน้าตาย ใช้มือลูบไปบนท้องน้อยที่โป่งนูนออกมาเล็กๆของจินเฟิง
2 เดือนแล้ว
เห็นหวีฉางหยาหน้าซีดกลับกลายเป็นเขียวคล้ำเช่นนั้น นางก็รู้ได้ทันทีว่าเขาต้องเชื่อคำพูดของต้วนอิ่นจ้างเป็นแน่ ผู้คนที่อยู่รายรอบต่างจับจ้องไปที่ท้องของจินเฟิงแล้วสะอึกสะอื้นไม่หยุด เหลวไหล นี่มันใส่ความชาวบ้านกันเห็นๆ ชาวบ้านมีหน้าท้องนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้หรือไรกัน
ข้าไม่สน ข้าจะเลี้ยงดูเขาให้เติบใหญ่ เสมือนเป็นลูกของข้าเอง
หวีฉางหยากัดฟันพูด คนทั้งสองต่างยื้อแขนเสื้อของจินเฟิงไว้ ต่างไม่มีใครยอมใคร สีหน้าของจินเฟิงเปลี่ยนแปลงฉับพลัน บ้าที่สุด เห็นข้าไม่แสดงอำนาจ พวกเจ้าก็เลยเห็นข้าเป็นข้าวเหนียวปั้นหรือไร เงียบ เงียบเดี๋ยวนี้ นางชำเลืองมองแขนเสื้อทั้งสองด้าน ปล่อยมือ แม้ต้วนอิ่นจั้งกับหวีฉางหยาจะตกใจ เสียงตวาดที่ดังขึ้นกระทันหันของจินเฟิง แต่พวกเขากลับไม่มีใครยอมคลายมือ จินเฟิงประชดเสียงออกจมูกคราหนึ่ง ก่อนจะหยิบเอาดาบโค้งของต้วนหลงเยี่ยออกมาจากบนเอว กรีดลงบนแขนเสื้อกว้างขนาดหนึ่งชื่อ ข้าต้องการตัดอาภรณ์สะบั้นสัมพันธ์กับพวกท่าน คำพูดนางชวนตื่นตระหนกเป็นที่สุด พวกท่านคิดว่าตนเองเป็นใคร หากขาดพวกท่านสองคน แล้วข้าจะเอาตัวรอดไม่ได้อย่างนั้นหรือ พวกท่านเคยสนใจว่าข้าคิดจะทำอะไรหรือไม่ จินเฟิงโบกแขนเสื้อขาดวิ่นไปมา นางชี้นิ้วอย่างดุดันไปที่ต้วนอิ่นจั้งก่อน ท่านคิดว่าอยู่ข้างกายท่านนั้นเป็นเรื่องง่ายดายนักหรือไร ท่านคิดว่าการใช้ชีวิตโดยต้องคอยมองดูสีหน้าชาวบ้านนั้นสนุกมากอย่างนั้นหรือ ส่วนท่าน นางหันมาทางอีฉางหยา แค่หนังสือเก่าๆเล่มหนึ่ง มีค่าให้ท่านจดจำใส่ใจเนิ่นนานหลายปีเช่นนี้ด้วยหรือไรกัน ท่านรู้จักข้าสักเท่าไหร่เชียว นอกจากรู้ว่าข้าชอบกินซาลาเปาแล้ว ท่านยังรู้อะไรอีก จินเฟิงเก็บดาบโค้งเข้าฝัก พลางยกยิ้มเย็นชา ข้ายุ่งมาก ไม่อาจอยู่รับใช้ได้ นางชักเท้าเดินขึ้นหน้า หลังจากเดินไปได้สองสามก้าว นางก็หันกลับมาถลึงตาโมโหใส่คนทั้งสอง ไม่ว่าใครก็ห้ามตามข้ามาทั้งนั้น ก่อนจะเชิดหน้าแอ่นอกเดินจากไป สุดท้ายก็หมดโอกาสลองลิ้มชิมรสสุดยอดซาลาเปาห่วงจี้ แห่งเจี้ยโจวจนได้ ซวยจริงๆเลย ครั้นเลี้ยวผ่านหัวมุมถนน จินเฟิงที่เชิดหน้าเดินก้าวเท้ายาวๆอยู่ ก็กลายเป็นวิ่งหัวซุกหัวซุนทันที นางเข้าไปในโรงเตี๊ยม ลากท่านแม่ ลากรถเทียมลา เดินทางฝุ่นตลบออกจากเจี้ยโจวทันที ไม่แม้แต่จะยอมเสียเวลาเอ่ยปากอธิบายใดๆ หวีฉางหยากับตวนอินจั้งต่างยืนหมดสภาพอยู่ท่ามกลางฝูงชน มีคนส่งเสียงเอ่ยปากปลอบ
ใต้เท้าอีสตรีรูปโฉมไม่เอาไหนเช่นนั้น คุณสมบัติอันใดก็ไม่มีหนำซ้ำยังเป็นของใช้แล้วของผู้อื่น ไฉนท่านต้องดึงดันเช่นนี้ด้วยเล่า คุณชายท่านนี้ บุรุษไฉนต้องกังวลด้วยว่าจะไร้ภรรยา คุณสมบัติเช่นท่านจะหาสตรีแบบใดก็ย่อมได้ไฉนต้องยึดติดกับสตรีอ้วนดำนางนั้นไม่ยอมปล่อยด้วย
ตวนอิ่นจั้งกับอีฉางหยาต่างไม่พูดไม่จา ราวกับยังไม่ได้สติกลับคืนมา จากเรื่องเหนือความคาดหมายเมื่อครู่ ไม่รู้ผ่านไปเนิ่นนานเท่าใด บรรดาคนที่มุงดูกันอยู่เมื่อครู่ ก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยหน่าย ทุกคนต่างทยอยเดินจากไป จู่ๆอีฉางหยาก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ
ฝ่าบาทจะลงพระอาญากระหม่อมเช่นไร ก็ตามแต่พระประสงค์เถิดพะยะค่ะ กระหม่อมไม่มีอันใดจะแก้ตัวทั้งสิ้น
ตวนอิ่นจั้งพิจารณาดูอีกฝ่ายด้วยสีหน้าสับสน
เจ้ามิใช่ต้องการแลกชีวิตกับเราหรอกหรือ
อีฉางหยาพูดด้วยน้ำเสียงเจ็บปวด
นางไม่ยินดี แลกชีวิตไปจะมีประโยชน์อันใด
ตวนอิ่นจั้งถอนหายใจ ห่างออกไปไม่ไกล คนผู้หนึ่งกำลังโบกพัดเดินตรงเข้ามา เขายิ้มพลางพูด
ฝ่าบาท ช่างน่าขายหน้ายิ่งนัก กระหม่อมไม่อาจทนดูได้จริงๆ
ตวนอิ่นจั้งยิ้มเย็นชา
ต้องให้เสด็จอาชมละครเรื่องเยี่ยมแล้ว
ตวนหลงเย่ปิดปาก
นั่นสินะ แต่เสด็จอาโค้งดั่งจันทราที่อดีตองค์จักรพรรดิพระราชทานให้แก่ท่าน ไฉนถึงไปอยู่ในมือเหยพังได้ ฮึ่ฮึ่กระหม่อมมอบมันให้นางไว้ใช้ป้องกันตัว เพื่อถูกคนอื่นรังแกเอ้า การคาดคะเนอันยอดเยี่ยมของเสด็จอา กลับทำให้นางใช้ดาบโค้งนั่นป้องกันตัวจากเรา
ตัวหลงเยี่ยหัวเราะเยาะออกมาสองครา
ฝ่าบาท กระหม่อมมิได้มีเจตนาแม้แต่น้อย เอาอย่างนี้กระหม่อมจะบอกความลับข้อหนึ่งให้ทรงทราบ ถือเป็นการชดเชยก็แล้วกัน ความลับอันใด
ตวนอิ่นจั้งเลิกคิ้ว
พระองค์ทรงรู้หรือไม่ว่าเป้าหมายของการออกจากเมืองหลวงของนางอยู่ณที่ใด
กว่าจินเฟิงกับหยงฝูจะเดินทางจากเจี้ยโจวมาจนถึงตีนเขาคุนหลุน พวกนางก็ต้องใช้เวลานานถึง3 เดือน หลังจัดเตรียมที่พักอาศัยในหมู่บ้านเล็กๆตรงตีนเขาให้หยงฝูได้เป็นที่เรียบร้อย จินเฟิงก็จัดเตรียมเสื้อผ้าอาหารแห้ง พร้อมทั้งปลอมตัวเป็นชาย เตรียมเดินทางขึ้นเขา นางรู้สึกว่าความคิดของตนเองเหมือนจะไม่สู้ปกตินัก แต่ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว นางยังจะคิดอะไรมากมายได้อีก จินเฟิงทอดตามองไปไกล ยังเทือกเขาที่ทอดตัวยาวเป็นแนว หิมะที่ทับถมกันอยู่บนยอดเขางดงามประหนึ่งหยก จินเฟิงยกมือขึ้นทาบอก ก่อนออกเดินทาง หยงฝูดึงแขนเสื้อของจินเฟิงไว้ พลางเช็ดเปลือกตา หลังจากผ่านไปครู่หนึ่งนางก็พูดออกมา เหยพังแม่รู้สึกว่าในเมื่อเป็นคนที่เรารักด้วยใจจริงก็สมควรจะอยู่ด้วยกันถึงจะถูกจินเฟิงใจลอยไปชั่วขณะก่อนจะพูดขึ้น ก็ไม่ถูกไปเสียทั้งหมดบางครั้งการไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ดีกว่าการอยู่ด้วยกันเสียอีกหยงฝูนั้นคิดถึงคนขายเนื้อแซ่เจ้านางจึงทุบลูกสาวไม่เอาไหนของตนเองด้วยความรู้สึกกระวนกระวายทีนึง จะไปไหนของเจ้าก็ไป เขาที่จินเฟิงมุ่งหน้าปีนขึ้นไปมีชื่อว่าเขาหนูเจียวเป็นหนึ่งในเทือกเขาคุนหลุนที่มีขนาดไม่สูงไม่เตี้ยนักคัมภีร์ภูผามหานาทีบันทึกเอาไว้ว่าเทือกเขาคุนหลุนนั้นตั้งอยู่บนแผ่นดินทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นดินแดนบนโลกมนุษย์ของเหล่าทวยเทพเทือกเขาคุนหลุนกินพื้นที่800ตารางลี้สูงหมื่นเหรินด้านบนมีต้นมู่เหอสูง5 สินใหญ่ขนาด5แขนโอบแต่ละด้านของภูเขามีบ่อน้ำทั้งหมด9บ่อมีหยกเป็นธรณีประตูทุกด้านมีประตู9บานแต่ละบานมีไคหมิงเฝ้าอยู่เป็นที่พำนักของทวยเทพนับร้อยบนเขาคุนหลุนจินเฟิงไม่ได้พบต้นหมู่เหอสูงเทียมฟ้าไม่ได้พบเจอไคหมิงและไม่ได้พบเจอกับเจ้าแม่ซีหวังมู่หรือโจมู่หวังในตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาแต่ประการใดตอนอยู่ที่ตีนเขาเพราะได้สอบถามนายพรานท้องถิ่นก่อนหน้าแล้วนางจึงเลือกเส้นทางขึ้นเขาที่ค่อนข้างกว้างมีผู้คนตั้งบ้านเรือนอยู่กันค่อนข้างหนาแน่นตอนกลางวันทำเพียงเดินทางหิวก็หยิบเอาอาหารแห้งและเนื้อรมควันที่เตรียมไว้ออกมากินพอตกกลางคืนก็ก่อกองไฟไล่พวกแมลงและสิงสาราสัตว์ร่วมกับนายพรานที่พบเจอกันระหว่างทางมุ่งมั่นปีนขึ้นสู่ยอดเขาบางครั้งอาจรู้สึกหวาดหวั่นบางครั้งอาจรู้สึกตื่นเต้นแต่พอมาลองคิดดูการที่สตรีเช่นตนสามารถเดินทางหมื่นลี้เพียงลำพังจนมองเห็นเทือกเขายาวเหยียดปกคลุมไปด้วยหิมะยามราตรีเช่นนี้ถึงตายก็นับว่าไม่เสียดายชีวิตแล้วเพียงแต่พอนึกถึงต้วนอิ่นจั้งขึ้นมานางก็รู้สึกผิดหวังขึ้นมาเล็กๆตอนแยกจากกันที่เจี้ยโจววันนั้นเดิมนางคิดว่าเขาจะไล่ตามนางมาไม่เลิกแต่นึกไม่ถึงว่านางกลับไม่พบเห็นร่องรอยของเขาแม้แต่น้อยดูท่าคงถูกนางต่อว่าจนเจ็บปวดเลิกอาลัยอาวรณ์ในตัวนางล้มเลิกความตั้งใจไปสิ้นแล้วเดินทางกลับเมืองหลวงไปแล้วนางคิด ไม่แน่อาจมีสักวันพอนางนึกย้อนถึงการกระทำในยามนี้บางทีนางอาจนึกเสียใจก็เป็นได้ แต่หากไม่ตัดสินใจทำเช่นนี้นางก็คงต้องนึกเสียใจไปตลอดกาลนับแต่เล็กครอบครัวนางก็ลำบากยากแค้นมาโดยตลอดดังนั้นนางจึงไม่กล้าร้องขอสิ่งใด ทำได้ก็แต่เพียงพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ต่อมาครั้นมีโอกาสได้อยู่ใต้คนเพียงหนึ่ง เหนือคนนับหมื่น ก้มมองอาณาประชาราษฎร์ ในใจนางกลับยิ่งรู้สึกว่างเปล่าทว่าเดินทางเพียงลำพัง อยู่ท่ามกลางยอดเขาสูงชันอันตรายเช่นนี้ ใจนางกลับยิ่งเบิกบานยิ่งกว่า มันคงจะดีไม่ใช่น้อย หากยามนี้มีคนผู้นั้นอยู่ข้างกาย คอยกุมมือชื่นชมเทือกเขาลำธารยาวหมื่นลี้นี้ด้วยกันกับนาง เพียงแต่ภาระหน้าที่ที่เขาต้องแบกรับนั้นสำคัญใหญ่หลวง ไม่อาจมีอันใดผิดพลาดได้ ก็เหมือนกับที่นางไม่กล้าอยู่ข้างกายเขา เพราะไม่อยากให้เขาถูกผู้คนเรียกขานว่าเป็นทรราช และนางยิ่งไม่หวังว่าตนเองจะเป็นเหตุให้เขาต้องสูญเสียความไว้วางใจจากเหล่าขุนนาง จนความมุ่งมา่ปรารถนาและปณิธานของเขายากจะเป็นจริง เขาควรเป็นองค์จักรพรรดิผู้เฉียบขาดฉลาดเฉลียว มีมุมอ่อนโยนอยู่ภายในใจ แต่ไม่เอามันมาวางไว้ข้างกาย จนกลายเป็นจุดอ่อน ยิ่งไปกว่านั้น นางเองก็มีความคิดอ่านเล็กๆของตนเองเช่นกัน พูดมากไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา ที่นางควรทำมีเพียงมุ่งหน้าเดินต่อไปเท่านั้น ครั้นปีนสูงขึ้นไปอีก พื้นที่ด้านบนก็ยิ่งเหน็บหนาว แม้แต่ต้นสนที่แกร่งกล้าวทะนงยืนหยัดอดทน ก็ยังไม่อาจมีชีวิตอยู่ เหลือก็แต่เพียงหิมะขาวโพลนไกลสุดลูกหูลูกตา จินเฟิงซ้อนร่างอยู่ใต้เสื้อนวมหนาๆ ด้านนอกมีเสื้อหนังแกะห่อหุ้มอยู่อีกชั้น นางย่ำเท้าเดินอย่างยากลำบาก อยู่ท่ามกลางหิมะ อีกทั้งหิมะบนยอดเขาจับตัวเป็นน้ำแข็ง เรียบลื่นเป็นมันยิ่งยวด ก็มีแต่เพียงก้อนหินขรุขระสองสามก้อน ที่โผล่พ้นพื้นราบขึ้นมา ที่พอจะให้วางเท้าได้ แต่ถึงกระนั้น นางก็ยังคงต้องใช้กริชปักลงบนผนังน้ำแข็ง เพื่อที่จะสามารถปีนขึ้นข้างบนต่อได้อย่างมั่นใจ โชคดีที่ท้องฟ้าวันนี้แจ่มใส แสงอาทิตย์งดงามวิจิตรการตา ทำให้บนยอดเขาไม่ได้หนาวเหน็บเย็นเยียบอย่างที่คิดไว้ พอมาถึงยังพื้นที่ว่างที่ค่อนข้างเรียบ จินเฟิงก็ฝืนเหยียดกาย ยืนหายใจเข้าลึกยาวๆ เงยหน้ามองดูยอดเขาที่ทั้งไกลโพ้นและใกล้เพียงเอื้อม นางรู้สึกหูอื้อ เหมือนมีก้อนหินกดทับอยู่บนอก แต่พวกนายพรานทั้งหลายต่างบอกว่าอาการเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องปกติ จินเฟิงนั่งลงบนพื้นราบ ล้วงเอาเนื้อแห้งสองสามชิ้นออกมาจากห่อสัมภาระที่อยู่ทางด้านหลัง แล้วหนีบมันไว้ด้วยแผ่นแป้ง ก่อนจะอ้าปากงับมันลงไปคำโต แต่เพราะแผ่นแป้งทั้งเย็นทั้งแข็งไปตามสภาพอากาศบนเขา ทำเอาฟันนางแทบหัก จินเฟิงกุมมันเอาไว้ในมือ หมายจะบีบมันออกเป็นสองส่วน นึกไม่ถึงว่าเพราะออกแรงมากเกินไป แทนที่แผ่นแป้งจะหักออกอย่างนุ่มนวล มันกลับพุ่งออกไปราวอาวุธลับร่วงหล่นลงเขา จินเฟิงนิ่งตะลึงไป มองตามทางที่แผ่นแป้งร่วงหล่น ในตานางก็แดงระเรื่อ เนื้อแห้งพวกนั้นเป็นเนื้อแห้งชุดสุดท้ายที่นางเหลือติดตัวแล้ว นางเลียริมฝีปากอย่างอาลัยอาวรณ์ก่อนจะถูมือลุกขึ้นยืน ขณะกำลังจะเดินต่อ จู่ๆก็มีเสียงทุ้มต่ำของใครบางคน ดังขึ้นมาจากทางด้านล่างของพื้นที่ว่าง
ขนมเปี๊ยะยัดไส้หล่นมาจากฟ้า ที่แท้ก็เกิดขึ้นจริงได้ด้วย
คล้ายหัวเราะคล้ายไม่ใช่ จินเฟิงตะลึง ยังไม่ทันที่นางจะได้สติ ศีรษะคุ้นตาของใครบางคน ก็โผล่ขึ้นมาจากใต้เนิน อีกฝ่ายเลิกคิ้ว จ้องมองดูนางด้วยสายตาเย้ยหยัน
หลิวเฮยพั่ง
เขาพูดพลางชูแผ่นแป้งห่อไส้เนื้อแห้งในมือ
ใจเจ้าคงกำลังเลือดไหลอยู่กระมัง ดูสิ หากไม่มีข้า เจ้าจะทำเช่นไร
นี่มันคนที่ไม่สมควร และไม่มีทางมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ได้มิใช่หรือไรกัน ต้วนอินจั้ง ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้ จินเฟิงตะโกนเสียงดัง
เจ้ามาได้ แล้วทำไมข้าจะมาไม่ได้
ต้วนอินจ้างยิ้ม ปีนตามขึ้นมา เขาขยับเข้ามาใกล้นาง ก่อนจะยัดแผ่นแป้งยัดไส้ที่ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใส่มือนาง จินเฟิงรีบหันมองไปรอบๆอย่างร้อนรน แต่กลับไม่เห็นใครอื่นแม้แต่ผู้เดียว นางมองดูเขา เป็นถึงประมุขของแผ่นดิน แต่กลับเดินทางตามลำพังมายังสถานที่เช่นนี้ เหมาะสมแล้วเช่นนั้นหรือ แล้วงานราชกิจต่างๆในราชสำนักเล่า ท่านจัดการเช่นไร พระพันปีเล่า ไหนจะยัง อะไรบางอย่างถูกยัดเข้าใส่ปาก รสชาติหวานๆ ที่แท้ก็ขนมงาแท่งนี่เอง
หลิวเฮยพั่ง ข้าพบว่านับวันเจ้าก็ยิ่งจุกจิกจู้จี้มากขึ้นทุกที หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป อีกไม่นานก็คงได้กลายเป็นภรรยาหน้าเหลืองแน่
ตวนอิ่นจ้างยืนกอดอก หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ขมวดคิ้วพลางพูด
ไม่ใช่สิ ท่าทางของเจ้ายามนี้ ตลอดทั้งชาติก็เป็นภรรยาหน้าเหลืองไม่ได้ เป็นก็ได้แต่อ้วนดำเท่านั้น
จินเฟิงโมโห ท่านตามข้ามาหรือ ตวนอิ่นจ้างยิ้มหยัน
ใครว่าข้าตามเจ้ามา ข้าอยากมาเที่ยวชมเขาคุนหลุนบ้างมิได้หรือไร
จินเฟิงพูดไม่ออก เขามันช่างไร้ยางอายโดยแท้ เช่นนั้นชาวบ้านอย่างข้าก็ไม่ขอกีดขวางองค์จักรพรรดิเช่นท่านแล้ว ข้าไปก่อนละนางโมโหช่วยคว้าห่อสัมภาระหันหลังเตรียมเดินจากไป แต่ต้วนอิ่นจั้งกลับคว้าห่อสัมภาระนางไว้ พร้อมออกแรงดึง ข้าหิวแล้ว ท่านหิวแล้วเกี่ยวอะไรกับข้าด้วย จินเฟิงเชิดคาง ดึงห่อสัมภาระกลับด้วยท่าทีหงุดหงิดรำคาญ เมื่อครู่ข้าช่วยขนมเปี๊ยะยัดไส้ของเจ้าไว้ หรือเจ้าไม่คิดจะแบ่งข้าสักครึ่ง จินเฟิงมองดูแผ่นแป้งยัดไส้ในมือ แบ่งท่านครึ่งหนึ่งก็ครึ่งหนึ่ง นางออกแรงบีบมันอีกครั้ง แต่ถึงกระนั้นแผ่นแป้งแผ่นนั้นก็ยังแข็งเป๊กเช่นเดิม ข้าให้ท่านหมดเลย จินเฟิงตัดสินใจยัดแผ่นแป้งทั้งก้อนใส่ลงในอ้อมแขนของต้วนอินจั้งต้วนอินจั้งถอนหายใจแล้วลากนางกลับมาอีกครั้ง เจ้าอยากไปจากข้ารวดเร็วเช่นนี้เลยหรือ ใช่ เขาถอนหายใจอีกรอบ ต่อให้ไม่อยากเจอข้า แต่อยู่คนเดียวบนเขา อย่างไรก็ควรกินของดีๆสักหน่อย จะกินแต่แผ่นแป้งเช่นนี้ได้อย่างไรกัน จินเฟิงงุนงง ไม่เข้าใจเจตนาของเขา ต้วนอินจั้งจูงมือนาง ล่างให้มานั่งลงตรงตำแหน่งที่ค่อนข้างสบายกว่าเดิม ท่านคิดจะทำอะไร จินเฟิงมองเขาด้วยสายตาระแวดระวัง ต้วนอินจั้งหัวเราะหึหึ เฮยพัง เจ้าเคยเห็นการแสดงกลหรือไม่ เขาตบมือก่อนจะหยิบเอาของว่างสีม่วงชิ้นหนึ่งออกมาจากทางด้านหลัง ราวกับปาฏิหาริย์ นี่คือขนมข้าวเหนียวดำที่เจ้าชอบ จินเฟิงอ้าปากกว้าง ต้วนอินจั้งปรบมืออีกครั้ง บนมือมีลูกท้อปรากฏขึ้นอีกลูก จินเฟิงคว้าลูกท้อลูกนั้นมาดู เป็นของจริง บนผิวของมันยังมีขนเล็กละเอียดอยู่ ครั้นปรบมืออีกรอบ ไก่ย่างชุ่มน้ำมันที่ถูกห่อไว้ในกระดาษห่อหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมาอีก จินเฟิงตะลึงอ้าปาก ต้วนอินจั้งนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงหน้านาง กินสิ พอเห็นนางยังคงนิ่งอึ้ง เขาก็ยื่นมือตบลงบนหัวนางเบาๆคราหนึ่ง อย่าเอาแต่ตะลึง กินเสร็จแล้วยังจะต้องขึ้นเขาต่ออีก จินเฟิงพิจารณาอาหารในมือโดยละเอียด ในที่สุดนางก็เงยหน้าถามเขาอย่างระแวดระวัง ท่านใช่ต้วนอินจ้างจริงหรือ คงมิใช่ผีสางเทวดาบนภูเขาแปลงกายมาล้อข้าเล่นกระมัง ครั้นได้ยินนางพูดเช่นนั้น ต้วนอินจ้างที่กำลังเคี้ยวแผ่นแป้งก็สำลักหนักหน่วง น้ำตาแทบร่วง เจ้านี่ก็จริงๆเลย
หากไม่พูดจาทำชาวบ้านตกใจ แล้วนอนตายตาไม่หลับหรือไรกัน
เขาขยับเข้าใกล้นางท่าทีชวนให้ตกประวัน
ข้าใช่บุรุษของเจ้าหรือไม่ เจ้าก็ยังแยกไม่ออกอย่างนั้นหรือ
ผู้ใดเป็นบุรุษของข้ากัน จินเฟิงหน้าร้อนพระเพานางรีบชักสีหน้าโยนขนมข้าวเหนียวดำทิ้งแล้วหันหน้าเตรียมเดินจากไปพอเห็นนางโมโหทำเป็นไม่รู้จักกันเช่นนั้น เขาก็รีบขยับขึ้นหน้าดึงข้อมือของนางไว้ก่อนจะลากนางเข้าสู่อ้อมแขนไม่ยอมเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงอีก
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ